Titan TV Man นายอยู่ไหนกัน โอ้ นั่นนายเหรอ
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ฉันหน้าหน้า แกแก ทำไมถึงไม่ช่วยช่วยฉันตั้งแต่แรกวะ
จีแมนเขาเป็นพวกกับเราไปแล้ว Titan TV Man อย่าหาเรื่องเลย
เรามันจะทำไมวะแกก็เป็นแค่กล้องนั่นแหละนั่นแหละ ส่วนฉันส่วนฉันน่ะไม่แกไม่แกตายได้
ถ้าได้จริงก็ขอร้อง เฮ้ย
เตือนกันคนทรยศมันนี่มันนี่
โอ้ยใจเย็นๆโว้ย แกนี่มันไม่หัดเรียนรู้บทเรียนอะไรเลย
ทำไมต้องเรียนว่าน่าจะตายตายลุยลุยลุยพี่น้องน้อง
ไอ้นี่ไม่เข็ดไม่หลาบจำก็มาดิวะคิดว่าฉันกลัวเอานี่เป็นแดกหนึ่งนัดอ้าวเหลือตัวเหรอเอาอีกนัดดี อ้าวมันหายไปไหนแล้วโอ้ย
แก ก็มาดิจะไปไหน
ไปเที่ยวมั้ง
แกนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ย
ล่างล่าง มาสักมา
ไอ้นี่นี่มันแรงใช้ได้เออเอานี่ไปกิน
แค่ฉันได้ฉันได้อะฮะเอานี่ไปเอานี่ไปกิน
โอ้ย
อ่าเอานี่ไปอีกไปอีก
โอ้ย เออยิงไม่ได้ โลกก็โดนตัด งั้น มันบีบบังคับให้ฉันใช้อันนี้ เอาก็มาดิ แกเป็นคน
นี่นี่
โอ้ยต้องรีบหนีก่อน
ใช้ได้
อะไร
เก่งเอาเก่งเอานี่ไปกินชอบ
แล้วชอบบินแล้วมันทำไมล่ะโอ้ยก็จะไปไม่ ไม่มีแล้ว เอานี่ไปกัน รู้สึกยังไงล่ะไอจอทีวีที่น่าสมเพชของแกที่แตกอะ
ฉันสิวะ